เอาล่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto สองสามสี่ มาแล้วนะสำหรับสูตรเลขนำโชคเล่มใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สูตรเลขนำโชคเนี่ยก็จะมีทั้งอาจารย์เลขนำโชค แล้วก็อาจารย์แม่นจริง VIP อยู่ในเล่มเดียวกันเลยเนาะแล้วมีทั้งเลขดับและเลขเกิดในเล่มเดียวกันก็น่าสนใจมากๆนะคะ เล่มที่แล้วขายดีมากๆเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวนะแอดมินขายเยอะไปมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคนถูกหวยกันหลายคนพอสมควรนะคะ ก็ดีใจด้วยนะที่แบบเออเอามาแจ้งให้แอดมินทราบนะคะ ว่าเออถูกหวยนะคะแล้วก็จะซื้อขนมมาบอกไม่ต้องซื้อนะคะแอดมินอ้วนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูสถิติกันดีกว่าไหมเนาะเรามาดูสถิติของเล่มที่แล้วกันอ้อเล่มใหม่นะคะ ก็จะใช้ตั้งแต่งวดหนึ่งธันวาเนาะก็คือเดือนหน้านะเริ่มเดือนหน้าไปจนถึงสิบหกพฤษภาคมปีหกหกก็คือใช้ได้ทั้งหมดสิบสองงวดหกเดือนเต็มๆยาวๆนะคะเล่มละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะโอเคแล้วก็ข้างหน้าปกนะคะเขาก็จะมีเลขเด่นประจำวันให้ด้วยนะตรงนี้เนี่ยมีลูกค้าตามพอสมควรนะคะก็ลองตามดูนะคะ อ่าทีนี้เนี่ยเล่มเก่าก็จะเป็นเล่มนี้นะคะเล่มนี้เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันและอีกสองวันหวยจะออกก็คือสิบหกพฤศจิกายนแอดมินแจกฟรีไปเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาบอกกันเลยนะท้ายคลิปว่าสิบหกพฤศจิกายนเลขนำโชคให้เลขอะไรบ้างนะคะให้เลขอะไรบ้างนะอ่ะเริ่มเลยนะไม่รีรอไม่รีรออันนี้เลขดับเนอะเลขดับเดี๋ยวเรา เราดูกันไปเลยก็ได้นะ อ่าดูกันไปเลยก็ได้นะคะอันนี้จะเป็นเลขดับของสูตรสำเร็จแม่นจริงนะคะลูกค้าเขาก็จะให้ดับบนมายี่สิบชุดดับล่างมายี่สิบชุดนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ โอเคก็เริ่มมันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะหนึ่งมิถุนายนขอแอดมินดูสถิตินิดนึงนะครับ โอเคหวยออกข้างบนนะคะเก้าหกนะข้างบนเก้าหกก็อันนี้ดับไม่อยู่นะงวดแรกก็ แย่เลย <laughs> แต่ข้างล่างออกศูนย์สองข้างล่างดับอยู่นะคะศูนย์สองนะอ่ะสิบหกมิถุนายนนะคะหวยออกศูนย์เจ็ดนะข้างบนแปดศูนย์เจ็ดนะอันนี้ก็ไม่อยู่นะคะแต่ข้างล่างเนี่ยออกเก้าสองอันนี้ไม่มีนะคะดับอยู่นะคะรู้สึกจะดับล่างเด่นนะเนี่ยหนึ่งกรกฎาคมนะคะหวยออกข้างบนหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดก็ไม่อยู่อีกแล้วนะส่วนข้างล่างเนี่ยออกหกหนึ่งนะคะตืดหกหนึ่งไม่มีดับอยู่อีกแล้วนะคะอ่าสิบหกกรกฎาคมนะคะลูกค้าหวยข้างบนออกศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้าอันนี้ไม่มีดับอยู่นะแล้วก็ ข้างล่างเนี่ยสิบหกกรกฎาคมหวยออกห้าสามนะคะห้าสามมีอ่าดับไม่อยู่นะหลุดนะคะอ่าหนึ่งสิงหาคมนะคะหวยออกเก้าสี่ข้างบนนะคะลูกค้าเก้าสี่ไม่มีดับอยู่นะแต่ข้างล่างออกหนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่ไม่มีนะคะก็หลุดนะ อ่าสิบหกสิงหาคมนะคะ ข้างบนออกแปดสาม แปดสาม อ่าไม่มีดับอยู่นะจ๊ะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยออกสี่สองนะคะสี่สองไม่มีก็ดับอยู่นะคะอ่าเอาแค่หน้าเดียวก่อนนะหน้าเดียวก่อนดูเหมือนว่าข้างล่างเนี่ยจะดับอยู่ได้ดีกว่านะคะแต่มีหลุดบ้างนะสองงวดนะคะอ่าถ้าลูกค้าลองดูนะคะอ่าเรามาดูกันเลยให้จบเลยของสำหรับเลขดับนะอ่าทีนี้หนึ่งกันยายนเนี่ยหนึ่งกันยายนหวยออกสามสองนะข้างบนมีไหมคะสามสองไม่มีนะดับอยู่นะคะข้างล่างหวยออกแปดสามนะคะก็ไม่มีนะคะดับอยู่เช่นเดียวกันสิบหกกันยายนหวยข้างบนออกศูนย์สามนะคะศูนย์สามไม่มีดับอยู่ข้างล่างออกเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าไม่มีดับอยู่นะคะหนึ่งตุลาคมหกเก้านะคะข้างบนหกเก้าไม่มีดับอยู่ข้างล่างห้าศูนย์ก็ไม่มีดับอยู่นะคะอาจจะเร็วนิดนึงนะคะแอดมินดูเร็วมากๆเลยข้างบนนะคะหวยออกศูนย์หกนะคะสิบหกตุลาคมศูนย์หกไม่มีดับอยู่นะข้างล่างออกหนึ่งห้านะคะไม่มีดับอยู่โอ้ยนี่ยังไม่หลุดเลยนะเนี่ยเลขดับแสดงว่าเลขดับช่วงท้ายๆปีนี้แบบดีมากๆนะสิบหกพฤศจิกายนออกศูนย์หกนะคะข้างบนดับอยู่ข้างล่างออกเจ็ดศูนย์ว่าหลุดและหนึ่งงวดนะคะหลุดแค่งวดเดียวเท่านั้นนะนี่ไล่มาเลยห้างวดนะคะอ่าลูกค้าลองตามดูส่วนสิบหกพฤศจิกายนดูตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าอาจจะแบบว่า อันนี้มันเป็น YouTube มันเป็นวิดีโอใช่ไหมลูกค้าแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้นะแล้วก็ไปไล่ดูตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าแคปหน้าจอไว้ไปไล่ดูนะทั้งหมดบนยี่สิบชุดล่างยี่สิบชุดนะเอาไปดับดูได้เลยนะคะว่าเลขอันไหนอ่ะสมมุติว่าเรามีเลขแบบยี่สิบชุดใช่ไหมเลขแบบเยอะๆอ่ะเราก็เอาอันนี้ไปตัดตัดออกแล้วก็มันจะเหลือเลขน้อยชุดลงเอาไปเล่นหวยเนี่ยคนที่แบบมีทุนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจะเล่นได้ดีขึ้นนะคะตัวที่ตัดออกไปแล้วอ่ะไอตัวที่เหลือเนี่ยก็จะมีโอกาสถูกมากขึ้นเพราะว่าอาจารย์เขาอิงตามสถิติเก่าของหวยออกหลายๆปีเนาะหลายสิบปีเลยนะคะอาจารย์คนนี้ก็เก่าแก่มากๆแล้วนะที่แอดมินรู้จักนะ อ่ามาต่อเลขนำโชคเรามาดูกันในส่วนของอันนี้ดีกว่าเลขนำโชคนะคะในส่วนของงวดหนึ่งมิถุนายนนะคะอืม หนึ่งมิถุนายนเนี่ยหวยออกหนึ่งเก้าหกกับศูนย์สองเนาะอ่ะก็เข้าหกนะคะลูกค้าเข้าหกนะสองตัวข้างบนเก้าหกหกเก้านะคะเก้าหกหกเก้านะแอดมินบอกไว้ก่อนนะเลขนำโชคในส่วนนี้เนี่ยเขาสามตัวเนี่ยจะไม่ค่อยมาเท่าที่แอดมินดูสถิติ สองสาม เล่มที่ผ่านมานะสามตัวเนี่ยน้อยมากแต่สองตัวเนี่ยบ่อยแต่ตัวเด่นตัวเนี่ยเข้าบ่อยมากนะมาแบบมาบ่อยมากนะคะลองตามดูนะคะส่วนข้างล่างอ่ะอันนี้ของอาจารย์เลขนำโชคใช่ไหมข้างล่างเนี่ยจะเป็นของอาจารย์แม่นจริง วี ไอ พี เนาะซึ่งอาจารย์แม่นจริง วี ไอ พี ของเล่มนี้เขาแบ่งครึ่งซ้ายเป็นของข้างบนครึ่งขวาเป็นของข้างล่างแบบนี้นะคะอ่ะเราจะดูข้างบนเนี่ยหวยออกหนึ่งเก้าหกใช่ไหมก็เข้าตัวเด่นหกนะคะลูกค้าแต่หกเก้าเก้าหกเนี่ยไม่มี ส่วนข้างล่างเนี่ยหวยออกศูนย์สองอันนี้ไม่มีเลยนะคะอ่ะก็แสดงว่าอันนี้ก็เข้าแค่วิ่งข้างล่างนะคะของแม่นจริงส่วนเลขนำโชคเข้าสองตัวเนาะ อ่ะเข้าใจแล้วกันแล้วนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับสูตรเลขนำโชคเรามาต่อกันที่สิบหกมิถุนายนนะคะหวยออกแปดศูนย์เจ็ดกับเก้าสองตัวเด่นเจ็ดเข้านะคะนี่มีเจ็ดมีสองเป็นตัวรองนะคะสองตัวศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เข้านะคะลูกค้าสองตัวศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะจริงๆนี่หลักร้อยแปดนะคะแล้วก็มีเจ็ดมีศูนย์นะทำไมไม่เข้านะไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะต่อกันที่แม่นจริงนะคะแม่นจริงเนี่ยข้างข้างบนเนี่ยออกศูนย์เจ็ดเข้าสองตัวบนตรงๆนะคะลูกค้าศูนย์เจ็ด สองตัวบนตรงๆนะคะส่วนข้างล่างหวยออกเก้าสองนะมีเลขรองสองเข้านะคะแต่สองตัวเก้าสองสองเก้าไม่มีนะอ่าสองตัวเก้าสองสองเก้าไม่มีนะคะ อ่า อ่าเรามาต่อกันที่หนึ่งกรกฎาคมเปลี่ยนสีนะคะหนึ่งกรกฎาคมหวยออกสี่หนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งนะคะงวดนี้เข้าสี่เด่นนะคะสี่หลักร้อยนะคะอ่ามีสี่มีหกของเลขนำโชคเขาจะไม่ได้แยกบนแยกล่างเนอะก็ดูได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะจ๊ะ โอเคอ่าสองตัวไม่มาสามตัวไม่มานะส่วนแม่นจริงเนี่ยข้างบนสี่หลักร้อยนะคะเช่นเดียวกันหนึ่งเจ็ดไม่มีนะคะส่วนข้างล่างหนึ่งหกหกหนึ่งไม่มีนะคะ โอเคอ่ะต่อนะ งวดสิบหกกรกฎาคมนะคะสิบหกกรกฎาคมเนี่ยหวยออกสี่ศูนย์ห้ากับห้าสาม ไม่น่าจะเข้านะ อ่ะสี่ศูนย์ห้าเนี่ยตัวรองอย่างเดียวเองนะคะศูนย์ห้าเนี่ยไม่มีเนาะ สี่ศูนย์ห้าอันนี้ไม่มีนะคะแล้วก็ข้างแม่นจริงนะคะมีเข้าสี่นะคะลูกค้าเข้าสี่หลักร้อยนะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์ไม่มีสองตัวข้างล่างมีสามนะคะลูกค้ามีสามนะแล้วก็ห้าสามสามห้ามีไหมคะ อ่ะห้าสามสามห้าไม่มีนะคะแม่นจริงก็เข้าตัวเด่นเลขนำโชคเข้าตัวรองนะคะงวดนี้เนาะ อ่ะต่อกันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ หวยออกห้าเก้าสี่กับหนึ่งสี่ ห้าเก้าสี่กับหนึ่งสี่นะคะ อ่าเก้าสี่สี่เก้าไม่มีมีห้าเก้าสี่ไหมคะไม่มีนะคะอ่าแม่นจริงนะคะห้าเก้าสี่ก็ไม่มีนะคะงวดนี้หลุดหมดเลยนะคะงวดนี้งวดนี้หลุดหมดเลยนะจ๊ะอ่าไม่เอานะอ่าเรามาต่อกันที่งวดต่อไปสิบหกสิงหาคมนะคะหวยออกห้าแปดสามกับสี่สองนี่ตัวเด่นห้าเข้าอีกแล้วนะคะตัวเด่นห้าเข้าอีกแล้วแต่แปดสามสามแปดไม่มีเนาะห้าแปดสามนะคะโอ้ยนี่มีแปดมีห้านะแต่ว่าไม่ใช่สามเสียดายจังเลยเนาะอ่าไม่เป็นไรนะคะต่อที่อาจารย์แม่นจริง VIP นะคะข้างล่างตัวเด่นเข้าห้านะคะลูกค้าตัวเด่นเข้าห้ารู้สึกว่าจะมาหลักร้อยนะสามงวดแล้วใช่ไหมหลักร้อยนะอ่าแล้วก็สองตัวสามแปดแปดสามข้างบนนะคะลูกค้าข้างล่างออกสี่สองไม่มานะ อ่าประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อกันที่หนึ่งกันยายนสามสามสองกับแปดสามนะคะก็อันนี้ไม่เข้านะคะเลขนำโชคแม่นจริงเนี่ยก็ไม่เข้านะคะสามสามสองเนาะตรงนี้แต่ข้างล่างเนี่ยมีสามแปดแปดสามนะคะตัวกันตัวสามตรงนี้นะคะลูกค้า อ่าตรงนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะตรงนี้อย่าลืมดูด้วยนะ ต่อกันนะคะ สำหรับสิบหกกันยายนนะคะเจ็ดศูนย์สามกับเจ็ดห้าเนาะก็มีเข้ามีเจ็ดมีสามมีห้า สามตัวเลยนะคะนี่สามมีห้าเข้าหมดเลยทั้งบนทั้งล่างตัวเด่นสามเข้านะคะสองตัวสามศูนย์ศูนย์สามไม่มีเจ็ดห้าห้าเจ็ดไม่มีนะคะ ข้างอาจส่วนของอาจารย์แม่นจริงนะก็เข้าแค่ตัวรองศูนย์เองเนาะและสองตัวศูนย์สาม สองตัวบนตรงๆเลยนะคะลูกค้าสองตัวบนตรงๆข้างล่างมีเจ็ดมีห้าด้วยนะแล้วก็สองตัวห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหมดเลยเนาะห้าเจ็ด เจ็ดห้าเล่นกลับตัวด้วยนะคะงวดนี้อาจารย์แม่นจริงเข้าสวยเลยนะ อ่ะต่องวดหนึ่งตุลาคมนะคะหวยออกหกหกเก้ากับห้าศูนย์นะคะเลขนำโชคเข้าเด่นห้านะคะสองตัวห้าศูนย์ข้างล่างตรงๆเลยนะคะ โอเคส่วนอาจารย์แม่นจริงข้างบนเนี่ยไม่มานะหกหกเก้าไม่มานะคะแต่ข้างล่างเนี่ยสองตัวห้าศูนย์เหมือนกันนะคะห้าศูนย์ตรงๆเลยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับแม่นจริง วี ไอ พี นะ อ่ะเรามาต่อกันที่งวดสิบหกตุลาคมนะคะของเลขนำโชคหนึ่งศูนย์หกกับหนึ่งห้านะคะอ่ะมีศูนย์มีหนึ่งนะคะแล้วก็สองตัวศูนย์หกเข้าตรงๆเลยสองตัวบนนะคะเห็นไหมแอดมินบอกแล้วว่าสองตัวเลขนำโชคเขาใช้ได้เลยนะแล้วก็ตัวเด่นนะคะแล้วก็ตรงนี้นะเสียดายนิดเดียวเองเนอะหลักร้อยน่าจะจับหนึ่งอันนี้มาเข้าเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะคะส่วนแม่นจริงเนี่ยก็ ตัวเด่นเนี่ยไม่เข้าตัวเด่นมาเข้าแค่นี้เองแต่ว่าข้างสองตัวเนี่ยเข้าศูนย์หก สองตัวบนตรงๆเลยนะคะลูกค้านี่เห็นไหมส่วนข้างล่างหนึ่งห้าไม่มานะจ๊ะงวดนี้ ต่อกันนะคะงวดหนึ่งพฤศจิกายนนะคะหนึ่งศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์นะคะก็เข้าเด่นหกนะคะเข้าเด่นหกนะนี่มีหกมีเจ็ดนะ อ่าศูนย์หกหกศูนย์ไม่มีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่มีนะคะโอ้อันนี้เสียดายนะมีศูนย์มีหกนะอันนี้มีจับหนึ่งด้วยนะ โอเคต่อที่อาจารย์แม่นจริง วี ไอ พี นะคะก็ข้างข้างบนนะคะเข้าเด่นศูนย์นะหนึ่งศูนย์หกนะคะมีศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดทำไมไม่มีศูนย์หกนะอ่ะข้างล่างนะคะเจ็ดศูนย์นะคะอันนี้ไม่มานะคะ โอเคทีนี้เรามาต่อกันในงวดสิบหกพฤศจิกายนงวดสุดท้ายของเล่มที่เรามาแจกฟรีกันดูกันดีๆดูกันให้มันชัดๆไปเลยนะคะสำหรับสูตรเลขนำโชคก่อนนะเอาสูตรเลขนำโชคก่อนเด่นนะคะเด่นห้าเน้นๆเลยนะคะลูกค้าเด่นห้าเน้นๆนะคะเอาตัวรองก็พอเนอะมีห้ากับมีสองเนอะมีห้ามีสองมีสี่เด่นห้าเด่นสองตัวเด่นเน้นๆตัวห้านะคะสองตัวทั้งบนทั้งล่างนะมีห้าสี่นะคะห้าเก้านะห้าเจ็ด ห้าสามนะคะสองสี่ สองเก้า สองเจ็ดและสองสามนะคะลูกค้าอ่าทีนี้สามตัวที่อยากให้ลองตามดูหรือว่าลูกค้าเนี่ยถ้ายังไงเอาไปลองสลับเลขดูได้นะคะมีเจ็ดห้าสี่นะเจ็ดสองสี่นะคะหนึ่งห้าเก้า หนึ่งสองเก้า สามห้าเจ็ด สามสองเจ็ดนะคะ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สอง สาม นะคะอ่ะประมาณนี้นะสำหรับอาจารย์เลขนำโชคนะก็ตามดูเลขเด่นดีๆนะคะส่วนอาจารย์แม่นจริง วี ไอ พี ข้างบนเรามาดูกันนะมีเจ็ดมีห้ามีแปดดึงห้าเช่นเดียวกันนะคะมีสองตัวมีห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าสามนะแปดศูนย์ แปดเก้า แปดสามนะคะลูกค้าและคู่รองของเขามีเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม สองศูนย์ สองเก้า สองสามนะคะอ่าทีนี้เด่นล่างบ้างนะมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่นะถ้าเด่นศูนย์เนี่ยเขาให้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะคะหนึ่งเนี่ยเขาให้หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปดนะคะแล้วก็เลขกันสี่เนี่ยให้สอง สาม สอง ห้า สอง แปดนะ อ่ะแล้วทีนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมตัวเล็กนะคะก็เวลาเล่นอย่าลืมดูอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวแอดมินอ่านให้ฟังนะคะตัวจะเล็กไปนิดนึงศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เออโทษนะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สอง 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 สาม สอง ห้านะคะอันนี้เลขสองอะไรไม่นับนะห้า สาม ห้า แปดและเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองนะคะอ่าลองตามดูนะคะสำหรับเลขนำโชคงวดสิบหกพฤศจิกายนที่จะออกแล้วนะคะแอดมินก็รีบเอามาลงให้ดูกันแล้วนะคะอ่าลองตามดูยังซื้อลอตเตอรี่กันทันนะคะเมื่อวานแอดมินไป ไปที่แผงลอตเตอรี่ยังเหลือกันแบบ เต็มแผงนะเต็มแผงลองดูนะคะลองไปถามแม่ค้าดูว่ามีเลขแบบเลขนำโชคบอกไหมเลขเด่นห้าอะไรอย่างนี้นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นของเล่มใหม่ของเลขนำโชคนะคะก็ยังไงถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อได้นะคะของพร้อมจำหน่ายแล้วแต่ว่านิดนึงนะนิดนึงนะคะเขาปรับสูตร อ่าแอดมินมาแจ้งเอางวดนี้ให้ดู ของเลขนำโชคเนี่ยเหมือนเดิมในส่วนของเลขนำโชคเหมือนเดิมแต่ของอาจารย์แม่นจริงจำได้ไหมที่ว่าแยกบนล่าง ข้างซ้ายเป็นของข้างบนข้างขวาเป็นของข้างล่างอันนี้เขารวมแล้วนะคะเป็นรวมบนรวมล่างมาเลยนะก็มือมีตัวเด่นมาให้แล้วก็เป็นสองตัวคู่ชุดสองตัวมาให้ทั้งหมดสิบหกชุดนะคะลูกค้าก็คือรวมทั้งบนทั้งล่างมาให้แล้วเช่นเดียวกับอาจารย์เลขนำโชคนะ อ่าแล้วก็ในเล่มของเขาเนี่ยก็ยังมีเลขดับให้เหมือนเดิมนะคะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรเลขนำโชคนะก็สถิติพร้อมกับงวดสิบหกพฤศจิกายนนะคะทั้งเลขดับและเลขเกิดฝากด้วยนะคะสำหรับสูตรเลขนำโชคสูตรเก่าแก่สูตรดีจริงใช้ได้ครึ่งปีราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ สวัสดีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะงวดนี้บ๊ายบาย